โอ้
หนูหันมาเตะแต่พ่อถีบแต่พ่ออย่างเดียวเลย
โอ้ สงสารนะโอ้น่าสงสารโอ้น่าสงสาร
สงสารอะไรเดี๋ยวก็เตะพ่อถีบพ่อ
ก็จะไม่อยากเตะพ่อ
ตอนเช้ามานนขาเลยถึงคอพ่อเนี่ยนี่ขาถึงคอพ่อเนี่ย พ่อหายใจแทบไม่ออกนะครับขาถึงลงคอ
Power's Daddy Channel
สวัสดีครับ
นี่นะจะเล่นของเล่นนะคะ
เล่นของเล่น
นี่
นะคะ
ของเล่นอะไรหนูจำไม่ได้หรอก
อ๋อเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ หยอดไม้ลงไปหยอดไปหยอด
น้องก็กินข้าวหรือยังคะ
น้อย
ก็กินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าเนี่ย
ข้าว
กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวกับน้ำพริกจิ้มกะปิ
น้ำพริกจิ้มกะปิ แล้วพ่อกินอะไรเนี่ย นี่พ่อกินอันนี้ค่ะ ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่ อะไรคะเนี่ย
ใส่
ใส่ปูอัด แล้วก็มีอะไรอีกของพ่อ ผัดดอกหอม ใส่หมูสับนะคะดอกหอมใส่หมูสับ โอ้มือสั่นหิวข้าว <laughs> มือสั่นหิวข้าว
โอ้จริงๆหลังเพื่อนเสร็จก่อนเพื่อน
เพราะว่าวันนี้กินข้าวเสร็จเร็วอยู่นะวันนี้นะคะใช่ไหม กินข้าวเสร็จกินผลไม้แล้วเรียบร้อยกินผลไม้อะไรลูก
ผลไม้ส้ม
กินผลไม้ส้ม ผลไม้ส้มหนึ่งลูกใหญ่ นี่ผัดนี้ไม่ได้ใส่พริกนะครับ ให้น้องพาวเวอร์กินได้ ด้วยได้นะครับ พริกนี่ พริกเป็นลูกนะครับพริกโดด <laughs> ชิมกันสิใครเป็นคนทำเนี่ยพาวเวอร์ <laughs> ทำเองกินเอง ทำเองกินเองทานข้าวนะครับผม
ทานกับข้าวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพ่อกินอะไรก็ไม่รู้
นี่ผัดดอกหอม ผัดดอกหอมใส่หมูสับ
แล้วพ่อทำไมเคี้ยวเป็นเสียงนี้คะพ่อทำไมไม่เคี้ยวเป็นเสียงกรอบๆ
<laughs> นี่ตอนบ่ายไปไหนนะวันนี้
ไปรับประคำ
ไปรับที่ไหนครับ
ไปรับที่ บ้านลุงทัก
<laughs> รับที่สนามบินสุวรรณภูมิ เพราะว่าเคยไปสนามบินไหมครับ พ่อจำไม่ได้แล้วพ่อเคยไป น่าจะเคยนะ เล่นอะไรคะเนี่ย
เล่น แอฟโฟเตอร์แอฟโฟเตอร์ ในแอฟโฟเตอร์
โฟเตอร์คืออะไร ไหนลองเรียงให้ดูสิเรียงเป็นหรือเปล่า เรียงให้ดูหน่อย วันนี้ทำอะไรกินนะพาวเวอร์เมื่อเช้าน้ำพริกกะปิ ตำเองหรือเปล่านะเมื่อเช้าเนี่ย
ทำเอง
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ทำเองทำเองกินเองกินเอง
ครับ
วัน
วันนี้วันอะไรคะเนี่ย
วัน
น้ำมาส่งวันไหนน้ำ
น้ำมาส่งวันนี้
อืม
วันนี้
อืมวันพฤหัส
พฤหัส
ด้วย
นี่แล้ว เฮ้ยดูหน่อยสิ นี่
อืมเรียงไหนมีสีอะไรบ้าง
สี
ไม่เอาไม่เอามาทางนี้มาทางนี้ มันเข้าหมดข้าว
แดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินเข้มอ่อนเข้มอ่อนสีน้ำตาล สีม่วง นี่โอ้ทำเสร็จแล้ว ดูนะคะ นี่ทำสวย มองไม่ชัด
มีเพลงมาร้องให้ฟังด้วยว่าวันนี้
อะไรไง
น้องช้ำรักจากอุบลให้ฟังหน่อยนะ
เมื่อว่าฟ้าหมุน ที่คือวันบ้านเฟ แม่พูแม่ตาสแลนพอเห็นนักแฟนมาแล้วตั้งโลนโอ้แม่ทุนหูแม่ภูมิดอกบัวเมืองอุบลแต่เชื่อภาษาแต่เจอหน้าบนแต่สาอุบลสาอุบลสาอุบล
ว้ายไม่เอาไม่เอาเอาไปล้างเอาไปล้าง เอาไปล้างค่ะเอาไปล้างไป
ไอ้คนละ บ้าโซ่ บ้าโซ่
ไปล้างรีบไปล้างเลย
ภาษามึงเหรอดูกันนะ
พ่อว่าแล้วว่าต้องหล่นใส่กับข้าวจริงๆด้วยคิดในใจแล้ว มานี่มานี่เอาทิชชู่เช็ดอ่ะ ฮะ
เราไปล้างมา
ดูไปเล่นบนจานกับข้าวก็หล่นเลย จ ฆ่าพ่อ
เอาไป เอาไป กันกับข้าวพ่อ
ถึงไหนแล้วเพลงร้องใหม่แล้ว ร้องใหม่
แม่สาวอุบลนั้นมี
เอาเริ่มใหม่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 แล้ว
สาวอุบล
มือมองฟ้าหมดไหม
โมฟ้าหมุนคิดถึงอุบลบ้านเต แม่พบแม่ตาสเลด
แต่มันหล่นนะ
แล้ว
อืม
แม่ทำ
ลองดีๆ
ไปห้องรถ ไปเที่ยวภาษามาเจอนาบุญแต่สาวอุบลเป็นเงียบงาม หากใครคนออกมาและโซ่ทาสุดซะ ยังไม่พอเป็นนางงามอีก ไปหาแว่นตาใส่ บอกว่าลอตเตอรี่หน่อย
อืม
มี โอ้ยตายสิเลย
เมื่อคืนใครนอนดิ้นเมื่อคืน พ่อไม่นอนเลยครับเมื่อคืน
แล้วว่าลงไปข้างล่างเตียงใต้เตียงมีแอบทำเลยอันนี้แอบทำอย่างอื่นคนเดียวเงียบ
ลงไปสิพ่อมีที่นอนนะหนูนอนคนเดียวเต็มเตียงเลย กลางดึกนะครับตื่นมาเตะ แต่อย่างเดียวนะครับเตะ เตะหน้าเตะหลังถีบแล้วถีบอีก แล้วพ่อไปนอนด้วยนะพ่อ ไม่นอนแล้วหนูนอนดื้อมากเลย
โอ้ยยังอยากนอนดื้อ
เตะทุกวันอ่ะ
โอ้ยยังอยากเตะทุกวันโอ้ยงานนิ่งๆเฉยๆได้ไหม
เที่ยงคืนเที่ยงคืน ปกติจะเที่ยงคืนตีหนึ่งเมื่อคืนนี้ตีสาม เราจะไม่ได้นอนนะครับ ตื่นมาพ่อถามว่าหนูทำไมนอนดิ้นจังเลยทำไมเตะกระทืบเท้าจังเลย บอกว่าที่นอนมันแคบบอกว่าอย่างนี้ พ่อก็เลยลงมาข้างล่างไง หนูบอกมันแคบพ่อเลยไม่นอนด้วย
หนูบอกแคบ
แล้วคืนนี้ให้พาวเวอร์นอน แม่สองคน
กับพ่อ
โอ้พ่อไม่นอนหรอกนอนไม่ได้เลยพ่อ
เอา
หนูหันมาเตะแต่พ่อถีบแต่พ่ออย่างเดียวเลย
โอ้ สงสารนะโอ้น่าสงสาร
สงสารอะไรเดี๋ยวก็เตะพ่อถีบพ่อ
โอ้จะไม่อยากเตะพ่อ
ตอนเช้ามานนขาเลยถึงคอพ่อเลยถึงคอพ่อนี่พาดถึงคอพ่อเนี่ย พ่อหายใจแทบไม่ออก พาดตรงคอเนี่ย นอนดิ้นทุกวันแหละพาวเวอร์ดิ้นทุกวันเลย
โอ้ จะไม่อยากดิ้นทุกวัน โทรศัพท์ power สีดำ สีขาว power หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเพราะว่าใครทำหาย
power ทำ
หนูชอบไปวางตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ลืมใช่ไหมคะ
power ใช้โทร
แล้วก็หาไม่เจอ
เราก็ใช้โทรศัพท์สีดำไว้ก่อน
อย่างนี้นะครับเนี่ย ตามหาแว่นตาตัวเองนะครับตามหานั่นแหละหาแว่นตาหายังไงไม่เจอ นี่แว่นตาอยู่ตรงนี้เนี่ย หาแว่นตาทั้งวันหาไม่เจอ ใช่ไหมครับ <laughs> หาแว่นตาไม่เจอ แว่นตาอยู่บนหัวตัวเองหาไม่เจอ
ตั้งแต่อยู่
นี่หาทำของหายทั้งวันนะครับพ่อได้ตามหาทุกวัน แล้วก็นั่นหายแล้วนี่หาย
ดอกอ่ะดอกก็นี่หาย
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่รู้จำไม่ได้ว่าหนูไปไว้ตรงไหนเลย ถ้าตัวเองเอาเป็นคนถ้าตัวเองเป็นคนลืมอ่ะจะไม่ จะหายังไงก็หาไม่เจอแล้วก็แบบจะลืมง่ายมากเวลาตัวเองเอาของไปวางตรงไหนนะครับ แต่ถ้าพ่อกับแม่ลืมของไว้ตรงไหนนะเขาจำได้ตลอดเลยครับเขาจะจำเป็นคนจำได้ ว่าเห็นว่าพ่อแม่วางไว้ตรงไหนเขาจะเป็นคนหาเจอ ใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> ตอนเช้าช่วยแม่ทำอะไรอ่ะ
แม่ตำน้ำพริกจิ้มกะปิ
ไม่ตอนขึ้นไปห้องทำงานไปทำอะไร
ไปพิมพ์ search หาเพลง พิมพ์ search หาเพลง พิมพ์
นะ
search หาสติกเกอร์อีก
แล้วเราเปิดคอมเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าเราเปิดคอม
เป็นไหมครับ
เป็น เปิดคอมพ่อปั๊บ ติดทันทีเลย
ไม่เปิดคอมแม่ได้ไหม
ถ้าเปิดคอมไม่รอด
แล้วทำไมต้องมาช่วยเขาเปิดด้วย
มันเปิดยากคอมเนี่ยมันเปิดยากมาก
เนาะ
มันเปิดยากจริงๆ อันนี้เพราะว่าเกาะข้อมูลด้วย ทั้ง search หาเพลงทั้ง search หาสติ๊กเกอร์ search หาตุ๊กตา search หาเพลง กรอกข้อมูลอีก
โอ้งานยุ่งจริงเนาะแต่เช้าเนาะใช่ไหม
เปลเปลจิยิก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 เล็บเล็บชิวชิวเสียค่ะวันนี้น้องจะเล่นของเล่นนะคะ
พ่อกินข้าวเสร็จแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องพาวเวอร์เยอะๆด้วยนะคะของใจจากพาวเวอร์จุ๊บ